มาแล้วมาแล้ว ฝูงน้อยๆ5-6 ตัว7 ตัว ดึกดักดึกดักคือแต่โอ้หลายตัวอยู่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้มาลุ้นเซียนยอคือเก่าแล้วครับหมายกับท้ายเขื่อนป่าสักคือเก่าละนั่นเนี่ย ยายลาก็ไปเดินปลา ขาวหลายตัวแล้วครับปลากระบอก ยกไปเรื่อยรุ่นไปเรื่อยแล้วครับสำหรับเซียนยอไม่รู้ว่าสิหมานบ่หมานดอกแต่ละมือก็ได้ น้ำก็ ลดลงไปหลายครับมื้อนี้ มือขึ้นมือลดแล้วแต่ มารอบที่แล้วน้ำขึ้นมารอบนี้น้ำลดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้เซียนยอสิหมานบ่หมาน มื้อนี้ก็มาพร้อมบรรยากาศอึมครึมแล้วมื้อนี้ครับ ที่ฟ้าเมฆหมอก ฝนปล่อยๆหน้าที่อากาศแบบซี่เบิดมือแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงสิหมานบ่หมานมื้อนี้เป็นยังไงเซียนยอแล้วครับมาแล้วครับประสูบ ยกขึ้นไปพุ่นแล้วไปถึง เรื่อยๆ เติมประสูบแล้วครับ น้ำยกลงไปหลายน้ำลดลงไปหลาย มารอบล่าสุดนี่น้ำยังท่วมบริเวณนี้อยู่ ฝนก็มืดมาเรื่อยๆแล้วครับ วันนี้ก็ที่ถ่ายคลิปบ่ได้ ต่อเนื่องปานใดนะครับ เพราะว่า ในช่วงฝนตกก็ต้อง เก็บกล้องก่อนแล้วครับ ถ่ายแข่งฝนบ่ได้ ลุ้นไปเรื่อยๆสักนี้นะครับ เป็นยังไง มาพร้อม อากาศฝนครับวันนี้ ปลาอย่าง คือบอล
ป่าอีสานปุ่น
จะปลาสร้อย มุดไต่ย่อง เพี้ยนหน่อย ลงย่อ3 เส้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น3 เส้นแล้วครับ
มันบ่คือแบบไปทางเก่าเฮาพุ่นนี่ล่ะ
เก็บปลาน้อย น้ำลดลงหลายครับ รอบที่แล้ว หมายนี่ น้ำท่วมต้นไม้เบิดละ มันยกงอยออะไรนะครับ วางยอประจม น้ำตื้นผด นั่นมองนี้มันเคียงแอวด้วยนะ ต้นมันยาลาบนะ ยุบลงเบิด ปลายังวะ
ที่ปนี้
ตัวใหญ่นะมันปลานิ่มหนึ่ง แนมบ่ทัน โดดออก มันนี่ สิเป็นยังไงสิพ่อปลาฝูงบ่นะ น้ำยุบลงหลายลดลงหลาย ลุ้นกัน จะเป็นยังไงวันนี้ เจอปลากระบอกฝูงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยัง เงียบๆอยู่ น้ำลดลงหลายครับ
น้ำ
มาแล้วหนึ่งตัว ปลายัง คุยลามหนึ่งตัว นับไปเดี๋ยวท่าน เหลือตัวหนึ่ง
ปลาก็ว่าเป็นจวกนะเป็นโตสองโตเนี่ย
แดดเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าอบอ้าวครับ แดดร้อน อบอ้าว
ฮ้อนเอาด้วยเนี่ยบัดนี้นี่นะ
ปลาก็ ยังบ่ทันพ่อฝูงนะครับมื้อนี้ ตัวสองตัว วัดดวงไปเรื่อยๆสักนี่นะครับติศพบ่ศพมื้อนี้ เพี้ยนตัวแรก จะเพี้ยนอีกแล้ว ตัวต้นออกงานเอง3ตัว เก็บไปเรื่อยๆครับ จะเป็นยังไงแต่ละมือก็บ่คือกันนะครับนกงอ มาแต่ละรอบแต่ละเที่ยว ดับน้ำเปลี่ยนปลาก็เปลี่ยนทาง ลุ่นไปเรื่อยๆสักนี้นะครับถ้าบ่ได้จุ่มงอรุ่นก็ที่หมานบ่หมานที่ถือบ่ถือ แต่ละไม้วัดดวงเอา ปึ๊บ โดดแล้ว มาแล้วสองตัว กระบอกครับกระบอก นั่นนั่นนั่นโดดแล้วเริ่มโดดแล้ว เริ่มโดดแล้ว สามตัว ศูนย์ป่าแล้ววะมั้ง
เป็นตามีกระมังทำด้วยมือเนี่ย
กำมังกำมัง
ไม่ไปต้องคุณรุ่นนกหลายแท้
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
เปิดนกอยู่สะพานพุ่น
เก็บปลาละตัวอยู่ครับตอนนี้ตัวสองตัว หมายมันนี่ก็นะครับเป็นอ่าวกว้างเลยล่ะครับ อ่าวกว้างวัดดวงไปเรื่อยๆครับ ปุ๊บโดด ตัวเดียวเท่านั้น
ปลาไม่วิ่ง
ปลาห่างครับนี่นะ มีลมครับอากาศนิ่งดีมั้ยนะครับ แต่ปลาก็ไม่ค่อยถึก จะเป็นยังไงลุ้นต่อไป อ่าวกว้างครับน้ำนิ่งดีบ่มีเรือเลียนเลยครับมื้อนี้ เงียบเลย ปลาก็เงียบด้วยกันครับมื้อนี้ ห่าง สองตัวครับปลากระบอก เก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆพอฝูงเก็บบาละตัวยังดีครับ ตัวสองตัว นั่นน่ะ เอาแล้วสามบอกสามบอกครับ สามบอกร้อยครับ
วางปลา เป็นเหมือนนั่นแล้ว เรียนโลก
ปึ๊บออกจนได้ ออกไปสองเหลือไหม โอ้ เหลือปลา กระมังครับ หลุดออก ปึ๊บ ออกอีกแล้ว เหลือตัวเดียวซ้ำ ปลากระมัง ปลากระมังหลายเท่ามือนะ
โอเค
เกาะเลย นั่น มาแล้วมาแล้ว ฝูงน้อยๆ5 6 ตัว7 ตัว ยังก็ต้องพ่อปลาฝูงครับมัน เจอกำลังเจอฝูงน้อยๆ7 ตัวฝูงใหญ่ยังไม่เจอ ฝูงละโลยังไม่เจอนะครับลุ้นต่อไป
เดียว
ปึ๊บ ออกซ้ำ สองตัว มารอดละรอดครึ่งตัวละ มาแล้ว4 ตัว โดดอย่างสูงครับมากระบอก
สูงใหญ่หลาย
ตัวงามมันมาแต่ชุดบางฝูงใหญ่กับตัวใหญ่ ฝูงตัวใหญ่กับตัวใหญ่ ตึกดักตึกดักคือแต่โอ้หลายตัวอยู่3 6 7ตัวครับ
ตัวนี้ขึ้น
ฝูงตัวใหญ่ ตัวนี้ให้เท่นกับบรอด มันแล้วนั่นก็ได้ มุดแต่หัว ปึ๊บ ตัว ตะเพียน กิ่งมาน้ำย้อน ว่าโดดทั้งเทียเลย เสื้อตายมาเลย แล้วตัวเก็บ สะสมเต็มไปเรื่อยๆ สองตัว
ปลาอะไรวะ ปลาจุดเหลี่ยม ลูกปลาจีนยี่หลี
ปึ๊บออกได้ ไม่เหลือ